อ่ะทีนี้ไปที่คุยกับตู้กาชามาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่ามีอาวุธอะไรบ้างมีชุดอะไรบ้างอ่ะกดตัว G กดตัว G นะ กดตัว G เสร็จแล้วปืนแรกเป็นมีเมนโต อ่ามีเมนโตมีเมนโตเนี่ยเป็นปืนอ่าปืนพกลูกโม่เนาะกระสุนห้านัดน้องลองลองคลิกซ้ายดูสิ คลิกซ้ายดู อ่าก็อันนี้มีห้านัดนะเป็นแบบลูกโม่เลยนะมี Fast Gunner นะครับเป็นปืนที่แรงมากเลยแล้วก็มีกระสุนพิเศษที่แบบจะ refill กระสุนอัตโนมัติด้วยเวลายิงโดนปุ๊บก็คือมีการเติมกระสุนให้
ส่งหรือยังครับ
เฮ้ย
อ่าวัดหม่อนครับ
บ้านหม่อนนี่ตรง ไหนคะเจ้า
วัดหม่อนครับ
อ่ะ
ไม่ได้ปิดไมค์อะ
อ่ะโอเคครับต่อไปก็ปืนอ่ะต่อไปเป็นปืนระเบิดครับปืนระเบิดอันนี้พี่ใช้อยู่อันอันที่สองเป็นปืนจอระเบิดฮะปืนพกระเบิดเมื่อยิงไปครบสี่ฮิตแล้วจะติดระเบิดบึ้มประมาณนั้นนะฮะก็ถ้า
ก็คือสี่นัดใช่ไหมพี่
ใช่สี่นัดแล้วติดระเบิดเลยเป็นปืนที่ถ้าเกิดให้พูดเลยก็คือเป็นปืน meta อยู่ตอนนี้ซึ่งพี่ก็เล่นปืนนี้อยู่อ่ะลงมาฮะก็จะเป็นปืนเจาะครับปืน mark สีฟ้าปืนต่อไปเป็นปืน mark สีฟ้าคือ mark เป้าหมายเป็นสีฟ้าทำให้เพื่อนๆยิงแรงขึ้นเน้นยิงจุดอ่อนเป็นหลัก อันอันข้างล่างเป็นปืนที่ยิงแล้วติดสายฟ้าติดช็อตนะ อืม อ่ะต่อไปไปดู shotgun ดีกว่าปะ ไปดู shotgun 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 อันแรกลองคลิกซ้ายดูครับ shotgun อันนี้เป็นปืน shotgun ที่ยิงแล้วติดสถานะช็อตไฟฟ้าครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากก็ช็อตไฟฟ้าแล้วก็เพิ่ม damage ไฟฟ้าแค่นั้นเองครับไฟฟ้าช็อตติดคลิกง่ายอันที่สองเป็นปืนที่ยิงแล้ว buff ให้เพื่อนเวลา reload กระสุนคือ buff ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะตีติดคลิกง่ายขึ้นโดน damage น้อยลง นะฮะเป็นแบบ shotgun support เวลาอยู่ใกล้เพื่อนเพื่อนรักมากเลยเอ้ยเธอมาอยู่ใกล้ๆสิเรารู้สึกว่ามีเธออยู่ใกล้เรารู้สึกอุ่นใจอะไรประมาณนั้นอ่ะปืนต่อไปเป็นปืนที่ยิงแล้วติด mark หัวสีฟ้าครับทำให้อีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้น shotgun ที่ยิงแล้ว mark อีกฝ่ายจึงโดน damage แรงขึ้นมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งโดนติดคริง่ายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะปืนต่อไปครับสีม่วง ปืนสีม่วงอันนี้เป็น Backfire เนาะยิงแล้วติดแช่แข็งครับติดสถานะแช่แข็ง slow ได้ slow อีกฝ่ายได้ครับทำให้อีกฝ่ายเดินช้าเดินอืดนั่นเองฮะ slow ฮะปืนอันต่อไปครับ ปืนอันต่อไปนี้เป็นปืน Fast Gunner จะ reload กระสุนเร็วฮะยิงเร็วเน้นกระสุนเร็ว reload กระสุนเร็วครับยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเน้นรัวเน้นเร็วครับ อ่ะปืนอ่าไปดู เอส เอ็ม จี กัน เอส เอ็ม จี ปืนแรกจะเป็นยิงแล้วก็ฉลับครับอ่ายิงตัวแรกจะเด้งไปโดนตัวที่สองเป็นปืนที่ยิงแล้วมีกระสุนกระดอนกระเด้งอะไรอย่างเงี้ยปืนฉลับนั่นเองครับไป อันต่อไปเป็น Outer Space ปืนนี้จะเป็นปืนที่ยิงแล้วติดสถานะไฟฟ้าช็อตนะฮะหลังจากที่ reload กระสุนเนี่ยจะมี trigger เพิ่มขึ้นนะทำให้ติดไฟฟ้าช็อตได้มากขึ้นติดไฟฟ้าช็อตบ่อยขึ้นประมาณนั้นเน้นเร็วเน้นรัวช็อตไฟฟ้าบ่อยๆครับอ่ะต่อไปครับ ปืนปลาฉลามอันนี้ก็ต้องยิงให้โดนสิบห้าฮิตมันถึงถึงจะติดระเบิดให้นะฮะแล้ว damage ระเบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นถ้าเกิดยิงโดนจุดอ่อนเนี่ยก็จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ไปไปต่อ อ่า เอ เค อันนี้เป็น SCAR นะฮะ SCAR The Last Warrior นะอ่ามีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ติด trigger shrapnel shrapnel ก็คือกระสุนแบบเหมือนเป็นลูกปรายหรือเศษกระสุนนั่นเองครับ สมมติเรายิงไปหนึ่งฮิตมีโอกาสที่จะเกิดกระสุนพิเศษโดน damage อีกหนึ่งฮิต อืมแต่ว่า damage นั้น damage อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย สมมติเรายิงไปหนึ่งร้อยก็มีอาจแบบ damage เล็กๆน้อยๆแบบแพร่มๆไปอีกหน่อยหนึ่งสัก ยี่สิบสามสิบ อะไรเงี้ยฮะ อืมเคยเล่นปืนกลไอ้ที่เป็น เอ็ม พี เจ็ด ใช่ไหมไอ้ที่มี damage หลายๆฮิตนั่นแหละนั่นแหละครับ ปกติเรายิงไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด สามสิบห้า ฮิตก็จะแบบไปถึง สี่สิบ ฮิตได้ อันนี้เป็น เอ เค น้ำแข็งยิงแล้วติดแช่แข็งครับ มี frost น้ำแข็งทำให้อีกฝ่ายเดิน slow ส่วน เอ เค ม่วงก็เป็น เอ เค สายฟ้าช็อตไฟฟ้านั่นแหละ อย่างที่น้องเคยเห็นกัน ต่อไป sniper sniper อันนี้เป็นบาลอ่าเป็น sniper ที่ยิงแล้วแฉลบไปโดนตัวข้างๆด้วย สมมติว่าเรายิงตัวที่หนึ่งก็แฉลบไปโดนตัวที่สองได้ อ่า มีโอกาสที่จะมีอ่ากระสุนเด้ง โดนจากตัวแรกไปโดนตัวสองยิงหนึ่งได้สองอะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม ต่อไปครับกระสุนบิงโกฮะ เป็นปืนบิงโก ปืนบิงโกข้อดีก็คือเป็นปืนที่ยิงแล้วติดหัว mark สีฟ้าทำให้ อ่าโดน damage แรงขึ้นครับ ถ้าเกิดไม่ตายก็คือโดน mark สีฟ้าทำให้โดน damage แรงขึ้นจากเพื่อนๆนั่นเอง ปืนสุดท้ายก็เป็นปืน snipe ระเบิดนั่นเอง snipe ระเบิดเนี่ยก็ยิงแล้วมีโอกาสติดระเบิดได้บึ้ม ถ้าเกิดเรายิงแล้วไม่ตายก็โดนระเบิดอีกทีนึงก็ตายได้เหมือนกัน อ่ะ ปืนต่อไป L แอล เอ็ม จี แอล เอ็ม จี ปืนอันบนเนี่ยเป็นปืนกลไฟฮะ เป็น เอ เค เอ่อเป็นปืนกลไฟนั่นเอง เมื่อยิงแล้วมีโอกาสที่จะทำให้ติดเผาไหม้และระเบิดไฟรอบๆตัวได้ อืมแค่นั้นเอง ต่อไปอีกปืนหนึ่งอีกกระบอกหนึ่งนะ เป็นปืนกลที่มีการลั่นเร็ว แล้วก็มีโอกาสที่จะ reload กระสุนเองอัตโนมัติ มีการ refill กระสุนเพิ่มในรังเพลิงอัตโนมัติครับ และลั่นเร็วขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปฮะ crossbow crossbow เนี่ย เมื่อยิงครบ stack สามครั้งนะฮะ จะยิงติดระเบิดครั้งหนึ่งอืมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ต่อไปอันนี้ก็ปืนยิงระเบิดครับ ธรรมดา ก็เอาไว้บึ้มบ้านคน บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามลงไปข้างล่างครับจะเป็นพวกเสื้อผ้า แต่หน้ามาให้เอาอาวุธก่อนแล้วกันเสื้อผ้าไว้ที่หลังครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน อาวุธน้องอยากได้อะไรอ่ะ เลือกเอา
หนูคิดไว้ว่าถ้าเป็นสไนอ่ะไอ้กระสุนอะไรยิงตัวแรกแล้วติดตัวสองอันนั้นน่าสนใจ
อือฮึ
แต่ถ้าปืนพกหนูว่าระเบิดกับหนูคิดไว้ว่าอันนี้อะไรนะพี่จำไม่ได้ละ
อ่าเอา mark mark ฟ้าที่ทำให้เพื่อน damage แรงขึ้นอ่ะ
อ๋อ
หรือว่าทำให้เรา damage แรงขึ้น
แล้วอันเนี้ย
ก็ยิงแล้วมีการกระสุน reload เข้าเข้ารังเพลิง โดยที่แบบแบบว่าเขาเรียกว่า refill กระสุน อืม ยิงแล้วแบบ trigger เติมกระสุนอัตโนมัติหนึ่งนัด
หนูว่า หนูว่ายิงระเบิดกับไอ้สายฟ้า น่าสนใจแต่หนูก็ ไม่รู้จะเลือกอันไหน
เลือกเลยตามใจชอบเลย ถามว่าแอดแมวเลือกอะไรแอดแมวเลือกปืนระเบิดกับปืน mark ฟ้าครับ คือเป็นแปดพันกับสองพันเอาสองอันเห็นไหมที่เป็นของ Desert Eagle นะครับพี่เลือกสองกระบอกเลย อืมถ้า mark ฟ้านี่คือยิง
อ่าถ้า
เมื่อเมื่อยิงแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติด mark สีฟ้าทำให้เพื่อนๆและก็ตัวเองยิงแรงขึ้น อืม
อ๋อตัวเองด้วยใช่ไหม
อืมใช่ก็คือว่าประมาณว่าเจาะมอนอ่ะให้มอนแบบโดน
แต่
damage แรงขึ้นประมาณนั้นครับ อืมเผยจุดอ่อน
แล้วปืนสายฟ้านี่คือมัน
ก็ ก็คือเป็นปืนที่ยิงแล้วติดสถานะช็อตไฟฟ้าครับแบบมีไฟฟ้าฟ้าผ่าลงหัวมีแบบไฟฟ้าช็อตจีอะไรเงี้ยติด paralyze อะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วมันแรงไหมอ่ะมัน damage
ก็
damage มัน
ก็กลางๆครับกลางๆก็ประมาณหนึ่ง
ก็ไม่ได้ดีอะไรอย่างนั้น
ก็ก็กลางๆถ้าเกิดให้ tier ก็ประมาณสักเอ่อ tier A tier S ประมาณนั้นนะ tier A ประมาณนั้นครับ อ่าน้องก็เลือกเองแล้วกันโอเคก็ประมาณนี้